สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาน้องโก๊ะไปดูไดโนเสาร์กันนะคะ
ได้แล้วครับ
พร้อมยังคะน้องโก๊ะ
ได้แล้วครับ
นี่ตอนนี้น้องโก๊ะแต่งตัวเป็นเขาเรียกอะไรน้องโก๊ะนักสำรวจใช่ไหม
ได้แล้วครับ
อ่าไปไปดูไดโนเสาร์กันเลย
ได้แล้วครับไป
นี่เพื่อนๆมาดูตัวแรกนะคะ นี่ไหนน้องโก๊ะไปดู
ได้
นี่ ตัวอย่างใหญ่เลยเพื่อนๆ คอยาวใช่ไหมน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับ
ไดโนเสาร์คอยาว นี่
เขาชื่อคามาลาซอรัส
อ่า คามาลาซอรัสน้องโก๊ะรู้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วครับ
อ่านป้ายใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็มีลูกเขาด้วยตรงนู้น ไหนน้องโก๊ะไปยืนตรงนี้ นี่ มีลูกไดโนเสาร์คอยาวด้วยไป
ใช่แล้วครับ
ไปกันต่อ
ได้
เฮ้ยดูสิเพื่อนๆ ตัวนี้ขยับได้ด้วยนี่
ว้าวนี่น่าจะดุ
ไหนตัวนี้น่าจะดุมีชื่อไหม ไม่มีเหรอ
ค่ะ
ไหนน้องโก๊ะ
ดูพี่เบียร์
โอ้โห มีปีกด้วยเหมือนจะบินได้นะคะน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับ
ไหนชื่อ
นี่ชื่อเขาอยู่ตรงนี้
อ่า ชื่อว่า อ่านให้ฟังหน่อย
เทอราโน คอน
เทอราโนดอน อ่า
อ๋อเทอราโนดอน
นี่เพื่อนๆไดโนเสาร์มีปีกนะคะ บินได้แน่เลย
ว้า
ว้าย
ย
หันมาเจอนี้ทีเล็กหรือเปล่าน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับพี่แอม
ว้าว ไปดูกันเพื่อนๆ
นี่อุ้ยทำไมทีเล็กขาด
ไปเดี๋ยวไปดูชื่อเขากันว่าใช่ทีเล็กไหม อ่า นี่ไง
ไทรันโนซอรัส
เล็กไซ เอ้ย ไทรันโนซอรัสเร็ก
อ๋อ
อ่า ไม่ใช่ทีเล็กนะ สตีแลโคซอรัส
ใช่
ว้าว
ตัวแรกนั่นเองไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่ นี่เพื่อนๆ ต่อมาไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ ตัวอะไรนะโกะ
นี่
ชื่อว่าอะไรนะโกะรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวน้องก็ไปดูก่อน
ไปตามน้องโกะไปเพื่อนๆ นี่ดูตัวนี้สิเพื่อนๆ หน้าตาแบบ หน้าตาทู่ๆ มีหลัง หลังแบบนี้นะเพื่อนๆ
แต่ไม่มีชื่อ
อ่ะไม่มีชื่อไม่เป็นไร ไป ดูสิเพื่อนๆ มีตัวเล็กด้วยนะ ตัวเล็กน่ารักมากเลย ใช่ไหมน้องโกะ
อุ้ยทำไมเสียงมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
<laughs> นี่ฝั่งนี้ก็มี อุ้ยดูตัวนี้ก่อนนี่ ว้าว มีป้ายด้วยเพื่อนๆ ระวังไดโนเสาร์ดุร้าย แต่ความจริงดุร้ายไหมน้องโกะ
มา
อ่า นี่ดูสิ โอ้โห ทำไมลูกตาเป็นอย่างนั้น ว้าว ยิ้มแฉ่งเลย มันเห็นน้องโกะหรือเปล่า มันเลยยิ้ม <laughs> ไปกันต่อ โหตัวนี้เหมือนทีเล็กเลย ว้าว ใช่ทีเล็กไหมนะ อ้าวไม่ใช่แล้ว ไทแรนโนซอรัสเล็กเอ๊ะตัวที่เราเคยเจอหรือเปล่านะโกะ
ใช่ตัวเดิม
อ่านี่ดูสิเพื่อนๆมันอ้าปาก
มันอ่ะ
มันอ้ายังไงอ่ะ ไปกันต่อเพื่อนๆนี่ไดโนเสาร์
ใช่
ไดโนเสาร์อันนี้อีกแล้ว ดูปากมันสิเพื่อนๆเห็นไหมดูตาลูกตาแต่ว่าทำไมตรงหลังมันต้องมีอันแหลมๆขึ้นมาแล้วก็ ตรงกลางไม่มีอ่ะเพื่อนๆดูสิ
นี่นี่น่าจะเป็นสัตว์กินพืชเพราะว่าไม่มีฟัน
อะไรนะ
น่านี่นี่น่าจะเป็นสัตว์กินพืชเพราะว่าไม่มีฟันแหลมคม
อ๋อเอ้ยตัวนี้ง่วงหรือเปล่าเนี่ยอ้าปากโอ้โหสงสัยจะไม่ได้นอนตั้งแต่สิบโมงเช้า
<laughs>
<laughs> นี่ทำงานมาหลายวันอดหลับอดนอนเลยใช่ไหมน้องโกะ
ใช่แล้วครับพี่แอม
นี่ดูสิเพื่อนๆตัวใหญ่มาก
โอ้มีอะไรเนี่ย
โอ้โหมีหางยาวมากเลย
ใช่ รอรัด
ภูเวียงโกซอรัสเพื่อนๆชื่อแบบเหมือนไดโนเสาร์ไทยหรือเปล่าเพราะว่ามีคำว่าภูเวียง
น้องกินพืช
อ่าน้องโกะสังเกตอีกแล้วว่ากินพืชตัวนี้คอยาวมากเลยเพื่อนๆเฮ้ยขยับแล้วขยับแล้ว
ใช่สงสัยต้องกินต้น ขยับแล้วเอาเอาโป่งคอเวลองทรงสำเนียง
อ้าว อะไรเนี่ยนะโกะ ตามมาเลยจ้า โอ้โหทำไมไข่แตกเนี่ยแสดงว่าลูกน้อยต้องฟักออกมาแล้วแน่ๆเลย
ใช่
ไข่ถึงแตกใช่ไหมน้องโกะ
ใจแล้วครับพี่แอม
อุ้ย
เฮ้ย
มันไม่มีปาก เฮ้ยมองทำไมอ่ะมองทำไม มองดูปากมันสิ <laughs> ทำไมเสียง
นั่นนั่นนั่นเสียงเสียงแปลกๆ
เสียงแปลกๆนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเล่นไดโนสกูตเตอร์กันนะคะไปกันเลย ไปกันเลยนะโกะ นี่เพื่อนๆพี่แอมไปแล้ว นี่ เดี๋ยวนะโกะยังมาไม่ได้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวรอก่อน นี่ไดโนเสาร์ น้องโก้ยังขี่ไม่ได้เลยเดี๋ยวรอน้องโก้ก่อน นี่ไดโนเสาร์นะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่แอมหมดรอบแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าน้องโกยังไม่หมดนะคะ นู่น เป็นยังไงบ้างคะน้องโก
สนุกมากเลยครับพี่แอม
อ่าแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นหุ่นไดโนเสาร์แบบนี้บ่อยๆนะคะน้องโก
ใช่แล้วครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้น้องโกกับพี่แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโกกับพี่แอมด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายไป